สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีครับตรงกับวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2564 ผมก็มานั่งจุ่มฟุกอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ เรียกว่าได้เวลาช่วงบ่ายๆแก่ๆ ก็เอาอะไรต่ออะไรมาสนทนาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันมาคุยมาเปิดโปงมาตีแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกัน โดยเฉพาะช่วงเช้าๆเนี่ย ข่าวทะลุไมค์ครับ ข่าวทะลุไมค์กำลังไปเปรี้ยงปร้างทั่วโลกแล้ว ตี 5:30ของเวลาประเทศไทย ท่านเปิดเข้ามาชมได้ดูได้ทาง YouTube ฉะนั้นกดติดตามไว้ กดติดตามไว้ และก็ รายการบุญรวีตีข่าวก็กดติดตามไว้ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทั้งสองรายการครับ วันนี้เก็บเรื่องนี้มาคุย เก็บเรื่องเบื้องหลังพลเอกประยุทธ์สั่งรัฐมนตรีคุมต่างจังหวัด แบ่งคนนั้นไปคุม3จังหวัดคนนี้ไปคุม4จังหวัดคนนั้นไปคุม3จังหวัด ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ มันอ่านกันออกครับเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนี้ แต่เอาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องนี้ก่อนมันสดสดร้อนร้อนเมื่อกี้นี้ ผมนั่งทำรายการนี่ตอนเที่ยงนะครับ ได้รับข่าวสดๆร้อนๆวันนี้วันพฤหัสที่ 22 เมษายน ปรากฏว่าคนตายเพิ่มขึ้น ตั้งแต่ โควิดเข้ามาระบาดในเมืองไทยเนี่ย ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่1เคยมีคนตายวันหนึ่งถึง7คนไหมครับไม่มี ครั้งที่2เคยมีคนตายวันหนึ่งถึง7คนไหมไม่มี ครั้งที่3มีแล้วครับวันนี้ มีแล้วครับมีคนตายถึง7คน ส่วนยอดติดเหมือนเดิมครับ ร่วม 1,500 คนเหมือนเดิมแต่วันนี้ติด 1,470 คน มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ว่าปัญหามันมาจาก ไหนอย่างไรก็รู้กันอยู่ ถ้ารัฐบาลกาดไม่ตก ถ้ารัฐบาลกาดไม่ตกนะครับ แล้วปล่อยให้คนติดเชื้อ เขาบอกว่ามาจากบ่อนคาสิโนในฝั่งกัมพูชา เข้ามาก็มาเที่ยวมาเตร ในผับในเล้าแถวทองหล่อ รัฐมนตรีคนหนึ่งก็ติด เขาบอกว่าไปกันแทบทุกวันในคลับในเล้าตรงนั้น นักท่องเที่ยวดารา บุคคลชั้นสูงนักการเมืองมันเริ่มติดแล้วก็กระจายออกไปต่างจังหวัด กระจายไปต่างจังหวัด จนเกิดโศกนาฏกรรมผมถึงบอกว่างานนี้มันเหมือนสงครามโรคนะครับ สงครามโรคโควิด มันประกาศเป็นสงคราม เพราะการกระทำของรัฐบาลผมต้องโทษรัฐบาล จะมาโทษประชาชนได้ไง จะโทษประชาชนเลยครับพี่น้องประชาชนรากหญ้าที่เขาอยู่ต่างจังหวัด ทำมาหากินตามไร่ตามนาตามสวนเนี่ย เขาไปเที่ยวด้วยไหมเขาไปไหนด้วยไหม ถ้าเราไม่เอาไปเผยแพร่เนี่ยมันจะติดไหมกับชาวสวนชาวไร่ชาวนาเวลานี้มันติดไหมกระทั่งเด็ก มันเคยติดไหมกระทั่งเด็กไหมไม่เคย มีครั้งที่3เนี่ยมันติดลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมด พี่น้องที่อยู่บ้านนอกถูกติดไอ้โควิดเข้าไประบาดทั่วไปหมดเพราะ คนจากกรุงเทพไป รัฐมนตรีไปอะไรไปเห็นไหมเอาไปติดรัฐมนตรีสมศักดิ์ตอนสงกรานต์ ไปนั่งให้คนรดน้ำดำหัว แล้วก็ไปติดจากตรงนั้น มันมาจากไหนมันมาจากคนอื่นเข้าไปแล้วก็ไปติดกันพัวพันหมด ซึ่งมันเป็นโศกนาฏกรรมผมถึงบอกว่าแม้แต่คนเดียวที่ตายเนี่ย ผมก็เสียใจไม่อยากให้แม้แต่ตายแม้แต่คนเดียว แต่เวลานี้มันหนักขึ้นไปอีก ผมยกตัวอย่างประเทศสหราชอาณาจักรคือประเทศอังกฤษ สายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์อังกฤษที่มันน่ากลัวมาก ในอังกฤษเนี่ยตาย 120,000 กว่าคนนะครับ เรื่องของอังกฤษที่มียอดโศกนาฏกรรมมีการตายจากไอ้โควิด 125,000 กว่าคนเนี่ย มันจะมาเมืองไทยไหม ผมถึงบอกเวลานี้หนาวสะท้านนะตั้งแต่ผมเห็น7คนเนี่ย แล้วพรุ่งนี้จะติดอีกกี่คน พี่น้องประชาชนก็นั่งลุ้นกันเหมือนนั่งลุ้นหวยวันที่1 ตั้งวันที่16นั่งลุ้นกันว่าเฮ้ยวันนี้ตายเท่าไหร่วันนี้จะตายเท่าไหร่วันนี้จะตายเท่าไหร่เหมือนกันในต่างประเทศเขานั่งลุ้นกันวันนี้จะโดนญาติพี่น้องใครบ้างจะโดนลูกเต้าใครบ้างจะโดนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าใครบ้าง ประยุทธ์คุณฟังสิครับ ฟังความทุกข์ของพี่น้องประชาชน เขามอบอำนาจให้คุณบริหารประเทศแล้ว ให้คุณจัดการประเทศ สิ่งที่จะทำให้โควิด หายไปจากแผ่นดินไทยได้ไม่หมดก็เกือบหมดนั่นก็คือวัคซีน นั่นก็คือวัคซีน มีคนอาสาจะมาช่วยมากมายแม้กระทั่ง โทนี่แมวเขาก็บอกว่า อยากจะอาสามาช่วยให้ผมคุยกับปูตินไหม ประธานาธิบดีรัสเซีย ให้ผมคุยกับปูตินไหม จะเอาสปุตนิกไฟมาไหม จะเอาเข้ามาไหมล่ะเดี๋ยวจะคุยให้ แล้วไอ้เครื่องที่ตรวจโควิดน่ะจะซื้อไหม ของบริษัทแมวเขาทำร่วมคนอังกฤษประเทศอังกฤษสั่งซื้อไปใช้แล้วเต็มไปหมด แต่โทนี่แมวเป็นคนไทยแท้ๆโทนี่วุฒซ้ำฮะเราถือโทนี่แมวเนี่ยก็คนไทยแท้ๆทำไมไม่อุดหนุนของคนไทย นักข่าวไปถามหัวเสียโกรธเป็นฟัดเป็นเหวี่ยงเฮ้ยผมไม่รู้จักไอ้คนที่อยู่ต่างประเทศผมไม่คุยด้วย คือผมถึงบอกไงภารกิจเขาถึงไม่เสร็จไง ภารกิจเขาไม่เสร็จเพราะเขาต้องการจะปราบสองปีศาจ ที่เข้ามาขัดขวางการทำงานของ ประยุทธ์ เขาต้องการให้ประเทศนี้ปกครองในระบอบประยุทธ์ อย่างที่หลายคนบอกว่าไม่เห็นด้วยก็ไปล่ารายชื่อกันมาเพื่อที่จะหยุดระบอบประยุทธ์ ที่ผมเรียกอย่างนี้หลายคนเข้าใจ ถามว่ามันอนุมานเป็นประชาธิปไตยได้ไหม ใครที่เรียนหนังสือมา เรียนวิชารัฐศาสตร์นิติศาสตร์มา ย่อมเข้าใจคำจำกัดความว่าระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยคืออำนาจเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน แล้วเวลานี้อำนาจมันเป็นของประชาชนไหม เลือกตั้งมาเสียงข้างมากจากประชาชนเนี่ยได้เข้ามาบริหารประเทศไหม ไม่ได้ คนที่เข้ามาบริหารประเทศคือคนที่ต่อท่ออำนาจจากการยึดอำนาจเมื่อปี57คืนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านอยู่มา5ปีน่าจะหยุดได้แล้ว นี่อยู่มาอีก2ปี ทำท่าจะอยู่ต่อ ไม่อยากให้ใครมาทำลายรัฐธรรมนูญนี้ แก้รัฐธรรมนูญกันไปเหมือนกับตลกบริโภคอะแหกตาประชาชนไปวันๆ ประชาชนก็หวังว่ามันจะผ่านวาระ3คว่ำไม่เป็นท่า ตอนนี้ไพบูลย์เข้าไปขออีก ไปยื่นญัตติอีกในนามพรรคพลังประชารัฐ แล้วทำไมทิ้ง2พรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน 2-3 พรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลถูกเขี่ยออกลงวงนอกวงโคจร แล้วตัวเองก็ไปยื่น เขาบอกว่าเขาทำสำเร็จแน่ มันก็มีสิทธิ์สำเร็จเพราะวุฒิสมาชิกอยู่กับพวกเขาทั้งหมดพวกสืบทอดอำนาจเผด็จการพวกรักเผด็จการทั้งหมด จะจบไม่จบก็ตามดูกันแต่สิ่งที่ซีเรียส สิ่งที่มีปัญหาในทุกวันนี้ก็คือโควิด ซึ่งมันไม่เคยตายถึง7คน ซึ่งวันนี้สบคออกมาแถลง จากการที่ตายเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้จะอีกกี่คนพรุ่งนี้ก็ดูตอนเที่ยงก่อนแล้วกัน นี่คือความช้ำใจคือความเสียใจผมถึงบอกว่าแม้แต่คนเดียวก็ไม่ควรจะตาย แล้วประยุทธ์ก็ด้านหน้าด้านตา สั่งเอสตราเซเนกาสั่งชิโนแวค นะถ้าไม่ได้เจ้าสัว คุณก็สั่งชิโนแวคมาไม่ได้ทั้งที่ไอ้ยี่ห้อบ้านี่ มันก็ไม่ได้ มีผลอะไรมากมาย ขนาดคนผลิตเขาบอกแค่ 60% แต่ฉีดแล้วขนาดนี้ ขนาดฉีดแล้วเนี่ย ฉีดแล้วนะอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย ผมไม่ทราบฉีดชิโนแวคหรือแอสตราเซเนกา ฉีดไป2เข็มแล้วยังติดโควิดนะเอางี้ก็แล้วกันเอาแล้วยังจะสั่งมาอีก60กว่าล้านโดสและที่สั่งมาแล้วนี่ นะมีคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า อย่างที่เหลือเนี่ยทำไมไม่ฉีดให้หมดเอาไปไหน เอาไปไหนที่ฉีดเนี่ยมันได้ไม่ถึง 1% แล้วจะสั่งใหม่เนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่าผมสั่งไปหมดแล้วหลายยี่ห้อโดยกันเขาจะขายไม่ขายไม่รู้ ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าที่เขาไม่ขายเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวพันกันกับการคว่ำบาตรรัฐบาลไทย เขาไม่ได้คว่ำบาตรคนไทยเขาคว่ำบาตรรัฐบาลไทยครับ เขาคว่ำบาตรรัฐบาลไทย อันนี้หรือเปล่าที่ผมตั้งข้อสงสัย แล้ว สุดท้ายก็คือเขาไม่ขาย นี่หมายความถึงยี่ห้ออื่นไม่ใช่ แอสตราเซเนกาหรือชิโนแวค ยี่ห้ออื่นก็คือยี่ห้อไฟเซอร์ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่มีคุณภาพใครก็อยากฉีดตอนนี้ บินไปดูไบเขาฉีดเข็มละ 4-5 หมื่น นะแล้วก็ในสิงคโปร์ก็มีคนจะดิ้นรนเข้าไปฉีดแต่ในเมืองไทยเนี่ยเอาลักลอบเข้ามาเอามาฉีดก็ตามโรงพยาบาลเป็นความลับ เขาก็ฉีดกันเข็มละหลายพันเหมือนกัน ให้พรรคพวกเขาคนมีสตังค์คนร่ำคนรวยกลุ่มพวกเดียวกันเขาก็ไปฉีด ไอ้ยี่ห้อไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริกา ทีนี้ไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริกา เห็นรัฐบาลบอกว่า รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศบอกเขามาคุยแล้ว เขามาคุยแล้วจะจริงเท็จอะไรผมไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก นะเสนอราคามาแล้ว ผมถามว่าทำไมไม่ยกหูคุยกับ President CEO ของเขาไฟเซอร์ที่อเมริกา ยกหูคุยกันเหมือนกับที่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นยกหูคุยกับ CEO ของไฟเซอร์แล้วเขาก็ได้มา ถามว่าทำไมประยุทธ์ไม่ยกหูคุยกัน มันต้องคุยกับ President เขาเลย ต้องคุยกับ CEO เขาเลย yes ก็ yes no ก็ no เขาให้เราก็จะรู้ว่าให้เฮ้ยมึงให้แล้วเดือนไหนวะเร่งหน่อยได้ไหมช่วยคนไทยได้ไหม นี่ก็คือความคล่องตัวของการคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่นี่ไม่มีเลยปล่อยให้ตาย7คนเนี่ย มันเป็นความทุเรศ มันเป็นความช้ำใจหรือมันเป็นความอะไรซึ่งผมพูดไม่ออกเลยวันนี้ ฝากไว้ด้วยครับ ไม่ต้องฝากท่านก็มีหน้าที่อยู่แล้ว รัฐบาลควรจะทำเรื่องนี้ เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญมากกว่าที่จะส่งไอ้รัฐมนตรีทั้งหลายนี่ออกไปต่างจังหวัด ส่งไปทำไม รัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำหน้าที่เพื่อพรรคการเมือง นี่หมายความว่าผมมองว่าเป็นการทำตามหน้าที่ของพรรคการเมืองตามคำสั่ง 85/2564 ของนายกรัฐมนตรี แล้วก็บอกว่าเอาคนนี้ไปดูแลตรงนี้ ไปดูแลอะไรครับ เอาไปดูแลอะไรเอาร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร เขาเป็นสสพะเยา ซึ่งเขาก็เคยดูแลพื้นที่ในจังหวัด พะเยา และ ในจังหวัดเชียงรายและหนองบัวลำพู แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาดูแลพื้นที่ในจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชและภูเก็ต ถามทำไม เข้าไปต้องเหยียบประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์ฟังข่าวนี้ก่อนที่คำสั่งนี้จะออกฮะ ไข้จับเลยครับ ถามทำไมไข้จับกลัวสิครับ เพราะเลือกตั้ง นครศรีธรรมราชที่ผ่านมา นครศรีธรรมราชคือเมืองหลวงของประชาธิปัตย์แพ้ไม่ได้แต่ก็แพ้ไปแล้ว นี่คือบริบทของการเตรียมการเลือกตั้ง เพราะรัฐบาลนี้มันไปไม่ไหวแล้ว ก็เตรียมจะยุบสภา เพื่อจะขอกลับเข้ามาอีก ถ้าอยู่ต่อไปความเสื่อมของพรรคพลังประชารัฐมันเสื่อมลงทุกวันทุกวันทุกวันก็เอารัฐมนตรีเนี่ย เข้าไปลงพื้นที่ เพื่อจัดตั้งหัวคะแนนรัฐมนตรีมาก็ต้องเกรงใจรัฐมนตรี กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ว่าราชการจังหวัด ข้าราชการทั้งหลายในจังหวัด 3-4 จังหวัดก็ต้องเกรงใจรัฐมนตรี รัฐมนตรีจะเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านมาก็เรียกได้ แต่ฝ่ายค้านจะเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านมาเรียกได้ไหมเรียกไม่ได้เรียกผู้ว่ามาคุยได้ไหมไม่ได้เรียกนายอำเภอมาได้ไหมปลัดอำเภอได้ไหม ไม่ได้ เรียกนายกอบตมาได้ไหม ฝ่ายค้านเรียกไม่ได้แต่ฝ่ายรัฐบาลเขาเรียกมาได้เรียกมาวางแผนได้ นี่คือความเหลื่อมล้ำความเอาเปรียบพรรคการเมืองอื่นๆเขา การตั้งมาอย่างนี้ผมเห็นแล้วครับ เห็นแล้วว่านี่คือจี้ไปเพื่อจะเอาชนะในเขตภาคใต้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยเข้าไปดูแลจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดภูเก็ต แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ย3จังหวัดสงขลาอีกจังหวัดหนึ่ง อันนี้ธรรมนัสนะครับ แล้วก็ นฤมลเนี่ยไปดูแทนบิ๊กอายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ก็เข้าไปดู ในพื้นที่ของพะเยา และของเชียงราย และของหนองบัวลำพูส่วนสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังรับผิดชอบเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์พิจิตร อธิรัฐรัตนเศรษฐ์รับผิดชอบนี่รัฐมนตรีช่วยคมนาคมรับผิดชอบนครราชสีมาชัยภูมิ อนุชานาคาสาย เลขาธิการพรรค ดูแลสมุทรปราการเพิ่มอีกอันหนึ่งสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานไปดูนนทบุรี ปทุมธานีระยอง ตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีใหม่ถอดด้ามไปดูนครสวรรค์พิษณุโลกสระแก้วชัยวุฒิรัฐมนตรีดิจิตัลนี่เอาไปดูสิงห์บุรีเพชรบุรีกาญจนบุรี อาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ อันนี้ไม่ได้อยู่สายพรรคการเมืองพลังประชารัฐมาสายตู่ครับ ก็ให้มอบให้ไปดูแล จังหวัดต่างๆนะแม้กระทั่งอนุพงษ์เผ่าจินดา ไปดูแลจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและแม่ฮ่องสอน เห็นไหมล่ะครับ แต่กรุงเทพไม่จัดให้ใครดูแลเพราะคนกรุงเทพเนี่ย เขาไม่ฟังหรอกครับ ไปตามกระแส ฉะนั้นไปบังคับคนกรุงเทพไม่ได้ คนกรุงเทพไม่มีหัวคะแนน รัฐมนตรีมานั่งจะสั่งนู่นสั่งนี่มาหาไม่ได้ ไม่เหมือนต่างจังหวัดก็จัดไอ้รัฐมนตรีพวกนี้ลงต่างจังหวัดหมด นี่ก็คือแผน จะเป็นแผนลับแผนเปิดอะไรก็แล้วแต่แต่เปิดออกมาอย่างนี้ มันเป็นความเหลื่อมล้ำเป็นความเอาเปรียบพรรคการเมืองอื่นโดยใช้รัฐมนตรีเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ซึ่งดูน่าเกลียด น่าเกลียดคุณเข้าไปทำอะไรผมถามคุณเข้าไปในต่างจังหวัดจะทำอะไร รัฐมนตรีเข้าไปทำอะไร รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นดูแลกระทรวง เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนฤมลรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานคุณเข้าไปและคุณหางานทำให้คนที่นั่นเขาได้ไหม คุณต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องแรงงานคุณเข้าไป เอาแล้วคุณบอกสุชาติชมกลิ่น นะไปบอกคนกาฬสินธุ์มหาสารคาม คนชลบุรี พินโยนฤมลบิ๊กอาย คุณดูแลพะเยาเชียงรายอะไรก็แล้วแต่ คุณเข้าไปเนี่ยถ้าคุณไปจัดเรื่องแรงงาน ผมจะไม่ว่าเลยให้คนที่ผู้ใช้แรงงานเขามีงานทำ แต่คุณเข้าไปเนี่ยผมรู้อยู่แล้วใครเขาก็รู้ว่าคุณไปเตรียมการ เรียกหัวคะแนนมาเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านมาเรียกนายอำเภอมาเรียกนายใช่หรือไม่ นี่คือแผนที่คุณวางไว้แต่แผนของคุณเนี่ยมันน่าเกลียด มันน่าเกลียดโดยใช้อำนาจรัฐอำนาจความเป็นรัฐมนตรีใช่ไหม รัฐมนตรีมีหน้าที่ในเรื่องนโยบายคุณนั่งอยู่ตึกไทยคู่ฟ้าก็ได้ นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้อย่าไปนั่งแถวซอยทองหล่อนั่งตรงนี้ คุณสั่งการโดยผ่านกระทรวง แรงงานไป กระทรวงแรงงานก็ผ่านเป็นแรงงานจังหวัดไปนู่นไปนี่เขามีหน่วยงานเขามี การบัญชาการกันในสายงานราชการอยู่แล้ว แต่นี่นายกสั่งให้คุณนั่งรถไปเลยอ่ะไปอยู่3จังหวัดเนี่ยไปดูแล3จังหวัดดูแลอะไรครับ ดูแลก็คือคุณก็นั่งแล้วก็เรียกมาที่เฮ้ยทำยังไงหมู่บ้านนี้ตำบลนี้ทำยังไงวางยังไงถึงจะเอาคะแนนให้พลังประชารัฐได้ น่าเกลียด ผมบอกตรงๆเอาเปรียบเขาน่าเกลียดมากนี่คือเบื้องหลังประยุทธ์ที่สั่งรัฐมนตรีไปคุมต่างจังหวัด เอาเรื่องโควิดก่อนไม่ดีเหรอ พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อน หลายประเทศที่หันไปใช้ไฟเซอร์เนี่ย วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยยุโรปก็หันไปใช้ไฟเซอร์ สหรัฐอเมริกาก็หันไปใช้ไฟเซอร์ หลายแห่งใช้ยี่ห้อนี้กันมันมีผลข้างเคียงน้อยหรือแทบไม่มีเลย อย่างผมเล่าให้ฟังอ่ะประธาน EU นางออซูล่าเนี่ย เขาสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์ไบโอเทค50 ล้านโดสแม้กระทั่งรัฐบาลจีน สั่งซื้อไฟเซอร์สั่งซื้อไอ้ไบโอเทค เข้าไปเมืองจีนทั้งๆที่เขาก็เป็นเจ้าของไอ้ชิโนแวค แต่เราดันไปซื้อชิโนแวคมาดันไปซื้อแอสตราเซเนกาที่เขาโยนทิ้งแล้ว ฉะนั้นต้องการคำตอบจากรัฐบาลผมไม่ได้ว่ากล่าวอะไรมากมายเพียงแต่ว่าต้องการคำตอบ ว่าท่านตอบพี่น้องประชาชนเขาด้วยนี่คือข่าวจริงไม่ใช่ข่าวเท็จ เราต้องเอาของจริงมาพูดกันผมถึงบอกรายการนี้ ไม่มีข่าวลวงข่าวเท็จเราตรองแล้วอะไรแล้วถึงเอามาบอก และยังบอกกล่าวไปกับเพื่อนๆที่ทำรายการพันอย่างเนี้ยรายการข่าวอย่างเนี้ย ช่วยรัฐบาลครับ เอาความจริงมานั่งคุยรัฐบาลบอกรัฐบาล อย่าเอาข่าวเท็จมาลวงให้ประชาชนเข้าใจผิดไม่ใช่ ชิโนแวคฉีดไปแล้วคนเป็นอัมพฤกษ์ ก็ออกข่าวไป รัฐบาลบอกเฮ้ยมันชั่วคราวเดี๋ยวก็หายอ้าวชั่วคราวก็ปลอบใจกัน ท่านก็ไปฉีดเถอะครับ มันไม่อันตรายถึงขั้นมากมาย ท่านไปฉีดกันเวลานี้ชิโนแวคยังเหลืออยู่ก็นัดฉีดกันทุกวัน แอสตราเซเนกากำลังมาก็ดีกว่าไม่ฉีดอะไรเลย แต่อยากให้ฉีดในเมืองท่องเที่ยว ฉีดในเมืองท่องเที่ยวทุกเมืองก่อนเพื่อเราจะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเอาเงินเข้าประเทศเพราะเวลานี้แจก ที่จะแจกกันเดือน2เดือนอีกคนละ 7,000 7,000 เนี่ย มันติดเพดานแล้ว มันติดเพดานแล้วครับ ติดเพดาน 60% ของ GDP แล้วนะครับผมจะบอกให้ ถึงขนาดไม่มีเงินตราในประเทศจะไปกู้ที่ไหนล่ะกู้ IMF เหรอ IMF เขาไม่ให้กู้ ไม่ให้กู้เพราะเราไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยเราปกครองโดยแบบของประยุทธ์ที่ประยุทธ์บอกว่า แบบไทยๆเขาพูดเองนะ ว่าเราก็เป็นแบบของเราแบบไทยๆคือแบบไทยๆก็คือแบบประยุทธ์ ที่ประยุทธ์สืบทอดอำนาจมาจากการยึดอำนาจรัฐประหารแล้วก็ใช้แบบรัฐธรรมนูญ 60 เป็นแม่แบบในการปกครองบ้านเมืองมาจะ7 ปีแล้ว พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเขาก็ไม่ยอมรับ เพราะเขาไม่ใช่วัวใช่ควายไม่ได้กินแกลบกินลำเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ออกมาต่อต้าน ต่อต้านพอสมควรต่อต้านแรงก็ถูกจับเข้าคุก ก็นี่ก็เป็นข่าวอย่างที่เห็นกันอยู่ ผมเองแสดงความไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยนี่ก็คือตาม สิทธิเสรีภาพที่ผมพอจะพึงมีเท่านั้นเอง อะไรที่มันเข้าท่ามันถูกผมก็ยืนเคียงข้างว่าทำถูกให้กำลังใจรัฐบาล ถามว่าตอนนี้ให้กำลังใจไหมผมให้กำลังใจอะไรที่ผิดพลาดแก้ซะ พูดเรื่องวัคซีนผิดแก้ซะไม่มีใครว่าไม่ได้หัวเราะเยาะนายก แต่ให้กำลังใจนายกให้กำลังใจคณะรัฐบาลเนี่ยได้แก้ปัญหาเรื่องนี้ อย่ามาขายขี้เถ้อมากไป และก็ทำในสิ่งที่มันดีคือจะสั่งยี่ห้อไหนผมก็ภาวนาให้ได้ไฟเซอร์ ฉะนั้น โอกาสที่มันจะได้เนี่ย มีไม่มีผมไม่ทราบ 50-50 เขาจะเอากับเราไหม หรือเราเป็นประเทศที่สหรัฐอเมริกาเขาคว่ำบาตรมาแล้วเนี่ย เมื่อคว่ำบาตรมาแล้วเนี่ย บริษัทไฟเซอร์เขาจะกล้าขายเราไหม มันผิดกฎหมายเขาหรือไม่ และรัฐบาลสหรัฐเขาสนับสนุนเราไหม และเขาเตรียมจะคว่ำบาตรเราอีกหลายระลอกนะผมจะบอกให้ เรื่องของการคุกคามสิทธิเสรีภาพประชาชน ฉะนั้น วันนี้ เป็นที่น่าเสียใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาก ตายถึง7คน พรุ่งนี้ยังไม่รู้ เราต้องมานั่งลุ้นแบบลุ้นหวยวันที่1วันที่16และมันมีเรื่องไอ้เบื้องหลังของพลเอกประยุทธ์สั่งรัฐมนตรีไปคุมต่างจังหวัดมาขวางหูขวางตาทั้งที่มันเป็นเรื่องไม่สำคัญแต่ประยุทธ์บอกสำคัญให้กูจะยุบสภาไงว่ากูต้องเอารัฐมนตรีไปคุม และจะอยากจะได้เสียงข้างมากโดยไม่ต้องพึ่งวุฒิสมาชิกในการยกมือให้นายก เขาจะเอาอย่างนี้สส500คนเนี่ยเขาจะเอามาให้มากเท่าที่จะมากได้ รวมกันแล้วเกิน375โดยไม่ต้องพึ่งวุฒิสมาชิกเลย แล้วเขาก็จะออกมาเยาะเย้ยไอ้พวก ที่คลั่งประชาธิปไตยทั้งหลายบอกนี่เห็นไหมระบอบประยุทธ์ เห็นไหมประชาชนเลือกกูเห็นไหมเลือกกูมากูได้มากกว่า275วันนั้นจะเป็นวันที่เขาตีปีกพับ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 เห็นไหม เห็นไหมล่ะ นี่เขาถึงวางแผนอย่างนี้แหละครับ นี่ก็คือเรื่องลับๆลึกๆที่เอามาวิพากษ์วิจารณ์มาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังสิทธิเสรีภาพผมพูดอย่างนี้ใจนิ่งๆจะถูกจะผิดท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นปกติท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับผม นั่นเป็นเรื่องของระบอบประชาธิปไตยแท้ๆนะครับ นะแต่ถ้าเป็นระบอบประยุทธ์เขาบอกผมไม่ดี มึงไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล มึงไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลมึงเป็นคนไม่ดีแต่ถ้าระบอบประชาธิปไตยบอกเฮ้ยบุญรวีมึงมีสิทธิ์พูดได้ แต่สิ่งที่มึงพูดไม่ใช่ สิ่งที่เขาพูดมันเป็นอย่างนี้ เขาถึงบอกว่าให้เคารพเสียงข้างน้อยด้วย เสียงข้างมากบอกว่าอย่างนี้แต่เสียงข้างน้อยผมอาจจะเป็นเสียงข้างน้อย แต่นี่คือระบอบประชาธิปไตยสากลไม่ใช่ระบอบจันโอชา กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการ บุญรวีตีข่าวจะไม่พลาด รายการนี้กด ติดตามและก็กดกระดิ่ง และข้างล่างเนี่ยที่มีหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะครับ เสื้อรายการเสื้อยืดที่บอกยังเหลืออีก100ตัวครับเหลืออีก100ตัวก็ไม่ได้บอกกล่าวเลยหลายท่านอยากจะได้ก็บอกซะก็ถามมาที่ผมมา นะและก็หลายท่านเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานโดยเบต้ากลูแคนเนี่ยผมเอามาเล่าให้ฟังว่ามันสร้างภูมิต้านทาน ได้ และก็มันก็ช่วยได้หลายอย่างเพราะว่ามันไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายในการติดเชื้อจากจุลชีพต่างๆเป็นผลงานของนักวิชาการหลายคนครับอย่างเช่นศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาเขียน เป็นหนังสือเล่มใหญ่ๆ นะเป็นตำราทางวิชาการบอกเบต้ากลูแคนดีที่สุดในการเสริมสร้าง ภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา ตอนนี้เราโดนโรคบุก โดนไวรัสบุกก็ต้องมาสร้างภูมิต้านทาน ฉะนั้นท่านอยากจะได้ข้อมูลในเชิงวิชาการเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างผมโทรศัพท์เข้ามาได้คุยกับเจ้าหน้าที่เขาจะให้ความรู้ทางด้านวิชาการอย่างเดียวนะครับ นะอย่างเดียวผมไม่ได้โฆษณาสินค้ายี่ห้ออะไรเบต้ากลูแคนไม่ใช่ยี่ห้อ ไม่ใช่ยี่ห้อแต่เป็นชื่อสามัญ เป็นชื่อสามัญของสารอาหารชนิดหนึ่งที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลก จากการเปิดเผยของนักวิชาการอย่างที่ผมบอก กราบขอบพระคุณจริงๆครับและก็ลาไปก่อนถ้าท่านสนใจก็จดเบอร์โทรศัพท์จะสอบถามงานดังวิชาการก็โทรศัพท์เข้าไปได้ นะแล้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ